Casting หน้าจอง่ายๆ ด้วย CZUR Share
แสดงผลคมชัดระดับ 4K ที่จะทำให้คุณรับความสนุกได้ไม่สะดุด
ขนาดพอดีมือติดตั้งง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก
แชร์ความสนุกแบบ Unlimit กับฟีเจอร์ 4 Screen Casting
สายพันยุ่งเหยิง อุปกรณ์เยอะแยะ เอกสารเต็มไปหมด
แต่ปัญหาเหล่านี้จะหายไปด้วย StarryHub Q1 Pro
StarryHub Q1 Pro All-in-One Solution
ตอบโจทย์ครบทั้ง Entertain และ Meeting
และ Meeting